กฎของการลดความสำคัญ เมื่อไหร่ก็ตามที่ความคิดของคุณเองเนี่ยไปตามดูตามสืบ ตามส่อง หรือคุณกังวล คุณกลัว ว่าเขาจะไม่กลับมา หรือคุณรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง เวลาคุณทำแบบนี้ อีกฝ่ายมันเซนได้ครับ แล้วอีกฝ่ายจะมองคุณเป็นของตายในท้ายที่สุด คุณจำไว้ครับว่าอะไรก็ตามแต่ที่ความคิดของคุณเนี่ย ยกให้สิ่งนั้นเหนือกว่า เขาจะดูถูกคุณครับแต่อะไรก็ตามแต่ที่คุณลดความสำคัญของคนคนนั้นลงมา ทุกการกระทำทุกพฤติกรรมของคุณเนี่ยจะทำให้คุณได้สิ่งนั้นมาแบบง่ายๆ เพราะงั้นเนี่ยคุณเนี่ยต้องลดความสำคัญของเขาลงมา แล้วแทนที่ด้วยกิจกรรมครับ ที่เพิ่มความมีเสน่ห์ให้แก่ตนเองครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่ชีวิตเนี้ยเบื่อแล้วกับการต้องวิ่งไล่ตามคนอื่น แต่คุณต้องการให้คนอื่นเอาอกเอาใจคุณประคบประหงมคุณโทรหาคุณทักหาคุณมาหาคุณ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณครูคมสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ จะเป็นการรวบรวมจิตวิทยาทั้งหมดในการทำให้คนเนี่ยเอาอกเอาใจคุณแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งคอร์สนี้เป็นการเรียนออนไลน์ผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้นะครับ ราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ ทนไป นะครับ ถ้ายังเจ็บไม่พอทนไปครับ ถ้ายังปวดไม่ไม่พอทนไป ถ้ายังเสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่พอทนต่อไปครับ เมื่อคุณไม่ทำให้เขาต้องวิ่งไล่ตามคุณ เอาอกเอาใจคุณ คุณก็ต้องทนต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจนะครับ ฟังดีๆนะครับ ราคาเต็มเนี่ย หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะ ไลฟ์นี้เท่านั้นครับ ราคาเต็ม หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทไม่ต้องจ่ายครับ จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับนะครูคมรวบรวมสูตรทั้งหมด ในการทำให้คนเอาอกเอาใจคุณ โดยจำกัดสิทธิพิเศษเฉพาะ สิบ ท่านแรกครับ ที่ capture ไลฟ์นี้ครับนะส่งไปที่ ไลน์ แอด ที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ หรือว่า add ไลน์นะครับ at love underscore ตองเก้านะครับ capture ด่วนนะเฉพาะ สิบ ท่านแรกนะครับ ถ้าคุณอยากได้สูตรเหล่านี้ทั้งหมดเลย